และในวันนี้นะคะชมพาทุกคนนะคะมาที่ย่านสะพานหัวช้างค่ะ ซึ่งเป็นย่านที่แบบ street เข้ากับรายการ On Street ของเรามากๆนะคะ เป็นเหมือนแบบที่แรกเริ่มของการถ่ายรูปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการ On Street รายการที่จะพาทุกคนนะคะไปเทิร์นทั่ว Bangkok ค่ะ และในวันนี้นะคะ ชมพาทุกคนนะคะมาที่ย่านสะพานหัวช้างค่ะ ซึ่งเป็นย่านที่แบบ street เข้ากับรายการ On Street ของเรามากๆนะคะ และเราเนี่ยก็จะเดินถ่ายนะคะไปจนถึงกำแพงกราฟฟิตี้ชื่อดังย่านสะพานหัวช้างเลย บอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนแบบที่แรกเริ่มของการถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าชมก็เป็นคนหนึ่งที่มาถ่ายที่นี่ตั้งแต่แบบสมัยวัยกระต่อแบบเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นที่แรกนะคะที่แบบว่าสายถ่ายรูปเนี่ยต้องมาลองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไป turn ได้รูปมุมไหนเดินเที่ยวกันตรงไหนนะคะ ก็ตามชมกันมาเลยค่ะทุกคน ไหนๆนะคะ เราก็ขึ้นมาที่สะพานหัวช้างกันแล้วนะคะ เราก็อดไม่ได้ที่จะมาถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวฉันจะพาทุกคนไป turn รอบๆสะพานหัวช้างกันนะคะ ตามชมมาเลยค่ะ และก็ถึงเวลาของกำแพงกราฟฟิตี้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเรากำลังจะพาทุกคนเข้าไปนะคะ ในสวนเฉลิมราชนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบว่ากำแพงกราฟฟิตี้คือเยอะแยะมากมายเลย และที่สำคัญเลยนะคะกำแพงเนี่ยมากี่รอบก็อาจจะไม่ได้แบบได้ลายเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าศิลปินหรือว่าคนเนี่ยเขาก็จะมาแบบพ่นนะคะ ตลอดนะ ก็จะเปลี่ยนลายไปตลอดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะชมจะพาทุกคนนะคะ ไปอัปเดตลายกันนะคะว่า <laughs> ตอนนี้นี่เป็นลายอะไรนะคะ แล้วก็พาเข้าไปเดินเที่ยวเดินเล่นในสวนด้วยนะคะ ก็ไป และนี่นะคะก็เหมือนแบบว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คนะคะของสวนเฉลิมราชเลยทุกคนที่แบบคนที่มาเนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ ซึ่งชมก็จะไปถ่ายกับเขาบ้างนะคะ ก็เริ่มเลย มา อยากได้รูปปังก็ต้องลงทุนนะทุกคนปีนป่ายกันนิดนึงนะ ตรงนี้เขาก็จะแบบสามารถขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถ่ายห้อยขาลงมาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ว่าต้องเดินระวังนิดนึงเนาะด้วยความที่เขาเป็นแบบ feel เหมือนตึกร้างอะแล้วก็มาพ่นเป็นกราฟฟิตี้อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบอันตรายนิดนึงเนาะก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ก็ชมก็ลื่นไปหลายรอบแล้วเหมือนกันเนาะเขาจะแบบเดินยากนิดนึงก็ระวังด้วยนะทุกคน เป็นไงกันบ้างทุกคนได้รูปแบบปังๆไปเลยใช่ไหมคะ ก็ใครที่อยากจะมาเชิญมาแบบว่ามานั่งเล่นก็ได้เพราะว่าจริงๆเขาเป็นสวนเนาะเป็นเหมือนเป็น feel แบบว่าสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยก็มานั่งเล่นได้อากาศก็โอเคนะจริงๆวันนี้คือไม่ได้ร้อนมากนะคะ ก็รู้สึกว่าจริงๆเห็นคนมานั่งแบบนั่งชิลชิลๆอ่านหนังสือกันก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยจะมาเทรนแบบเราก็สามารถเหมือนกันแบบมาถ่ายรูป chic ๆ feel street street แบบนี้นะคะ ก็ตามมาได้นะคะทุกคนที่แถวย่านสะพานหัวช้างค่ะ และใน EP หน้านะคะชมจะพาทุกคนไปเทรนที่ไหนนะคะ ก็ฝากติดตามรายการ On Street ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ชมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ